นานแล้วเท่าไหร่ครับที่ท่านไม่ได้มีบรรยากาศ ได้กลิ่น ควันอย่างนี้ในระหว่างการทำกับข้าวนะครับ วันนี้เรามีเมนูอะไรครับพี่
ผัดเผ็ดเอียน
เอียนคืออะไรครับ
ปลาไหล
อ๋อ
moving fish
moving fish อ่า
<laughs> หรือไม่ก็ flow fish <laughs>
for flowing fish โอเคครับติดตาม moving fish in curry
นี่ปลาไหลก็ยิ่งโอ้โหเข้าเข้าฤดูฤดูหนาวแล้วนี่มันจะเริ่มจำศีลเริ่ม เริ่มสะสมไขมันสะสมไว้ไว้ต่อต้านต่างๆนะหาอาหารก็ลำบากขึ้น ผัดก็จะอร่อยขึ้นมันหน่อย
ปลาไหลตัวกำลังเหมาะนะครับ ผ่านการชำแหละและก็กำจัดเอาเมือกออก อาทำความสะอาดแล้วก็พร้อมที่ จะเข้าสู่กระบวนการให้ พ่อครัวใหญ่เราปรุงเป็นอาหารของมื้อนี้นะครับ อืม
อันนี้ดีปรี อันนี้ขมิ้น ใสๆจะเป็นเครื่องกระตุ้น น้ำย่อย
อืม
เป็นกระตุ้นน้ำย่อยและสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย
อ๋อ
ทำให้ร่างกายสดชื่น
สดชื่น เครื่องเทศที่พี่สุพจน์เตรียมมานี้นะครับก็อุดมไปด้วยสมุนไพร อ่าอย่างเช่นพริกแห้งตะไคร้ขมิ้น ดีปลี อ่า หอมกระเทียมผิวมะกรูดและแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้สำหรับครัวนี้ก็คือ มะแขวน เมื่อเครื่องเทศ เสร็จแล้วนะครับทางพ่อครัวเราก็ไม่รอช้า เอากระทะตั้งไฟนะครับใส่น้ำมันจนน้ำมันร้อน เอาเอ่อเครื่องเทศเครื่องแกงลงไปผัดนะครับ โอ้ระหว่างผัดกลิ่นหอมมากนะครับ พี่สุพจน์บอกว่าผัดให้หอมดีแล้วนะครับถึงค่อยใส่ ปลาไหลลงไปนะครับแล้วก็ ผัดจนให้ปลาไหล แห้งนะครับ ก่อนที่ เราจะใส่กะทิหรือว่าใส่ ผักอื่นๆลงไปตามหลังนะครับ
ต้มจะต้มมาข้าวหมอนั่นสีคนล้ำนี่ว่ะ
สวัสดีเสียง ประเทศ
มันสีคนล้ำต้องหลุดของคนล้ำนี่ว่ะ กะทินี่มันมีสองอย่างมาทั้งถ้า
เออวันนั้นน่ะ ปลาหันนี้นั่นแน่
มันไม่มีจริงเขาก็ไม่ใส่มันผัดเผ็ดพื้นเมืองเนี่ยมันรสชาติก็จัดจ้านแต่กะทิก็ใส่ให้มันมันแล้วก็มันจะออกรสชาติหวาน
หวานนะหวาน
หวานมันแล้วก็เครื่อง มันก็จะเผ็ด
ใส่กะทิแล้วก็ผัดต่อไปครับ ผัดจนส่วนประกอบต่างๆในกระทะเริ่มเริ่มแห้งนะครับหลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นขั้นตอนของการใส่สมุนไพรชุดหลังนะครับอย่าง ใบกะเพรา กระชาย พริกไทยอ่อนนะครับพร้อมกับการชิมปรุงรส ก่อนที่จะเอาลงมา แจกจ่ายกันกินนะครับ ปลาไหลในยามนี้ก็กำลังสะสมอาหารรสชาติกำลังดีนะครับ อีกทั้งสมุนไพรที่พี่สุพจน์ใส่ลงไปก็ ล้วนมีผลดีต่อสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางพี่สุพจน์บอกว่าการกินผัดเผ็ดปลาไหลก็คือกินยาโดปดีๆนี่เองแหละครับ
ผ้าเศษมาทิมเองเลยครับ
นี่ประธานเกษตรนี่
ล้ำขนาด
ขนาด
สุดยอด ล้ำขนาด สุดยอด สุดยอด
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ